ทุกคนทั้งตำรวจทหาร
โอ้เสียงปืนใหญ่ลงตลอดพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ด้วยกันผมก็จะอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ ข้าวเที่ยงกินกันหรือยัง ยังใช่ไหมมีกี่คน
ตอนเช้าก็ยังไม่ได้ฉันเลย
อ้าวยังเหรอ
ยังเลยครับ
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ฉันอ้าวเดี๋ยวจะดูว่า ป้ามีกี่คนป้าเช็คเดี๋ยวคนละกล่องคนละกล่องเดี๋ยวผมจัดการเองมื้อนี้นะครับของพระอาจารย์ด้วยนะมีแหล่งซื้อไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวขับรถไปซื้อ ครับทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับขณะนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าไป ในพื้นที่อำเภอพนมดงรักของจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพื้นที่ อำเภอพนมดงรักนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการยิงปะทะกันด้วยปืนใหญ่ระหว่างทหารไทยกับทหารของกัมพูชา พอเวลาประมาณสัก 23 นาฬิกานะครับก็มีคำสั่งจาก กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ให้เคลื่อนย้ายบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลเป็น คนไข้รวมทั้งเจ้าหน้าที่นะครับให้ย้ายออกไปอยู่ที่อำเภอประโคนชัยของจังหวัดบุรีรัมย์ หลังจากนั้นเวลาประมาณสักตี 4 เศษๆ ก็มีเสียงปืนใหญ่นะครับดังขึ้นมีการปะทะกันมีการ ดวลกันนะครับหลังจากนั้นช่วงเช้าผมก็เดินทางเข้าไป ในพื้นที่รอบหนึ่งนะครับในระหว่างการ เดินทางเข้าไปในพื้นที่ก็เห็น มีพี่น้องประชาชนก็เกาะกลุ่มกันนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่ผู้นำชุมชน เขาก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายคลิปภาพนะครับผมก็เลยถอยออกมาก่อนนะครับก็มา พิจารณาก่อนว่าจะทำยังไงจะได้ข้อมูลข่าวสาร นำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับสถานการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางฝ่ายของทหารไทยก็ได้ระดมยิงปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับปืนใหญ่แต่ละลูกเนี่ยนะครับเสียงดังตุ้มตุ้มตุ้มนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวส่วนพี่น้องประชาชน ในพื้นที่สภาพความเป็นอยู่เป็นยังไงนะครับตามที่พี่น้องได้เห็นนะครับในระหว่างการขับรถมาก็จะ ไม่เห็น พี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับเคลื่อนที่เดินทาง ส่วนมากบรรยากาศในพื้นที่สองฝั่งของข้างทางเนี่ย บรรยากาศก็จะเงียบนะครับเงียบมากพี่น้องนะครับ ขับรถมาตั้งนานเห็นมอเตอร์ไซคันเดียวนะครับนี่บ้านของชาวบ้าน ถามว่ากลัวไหมนะครับก็ตามที่ผม เคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับว่าเคยอยู่ในสนามรบเพราะฉะนั้นนะครับความหวาดกลัวความเกรงกลัวเนี่ยมันก็ ไม่ได้เกิดขึ้นในหัวใจของ ผมนะครับแต่ว่าทางแม่บ้านแล้วก็ทางน้องๆนะครับที่เดินทางเข้ามาด้วยเขาก็ มีอาการตื่นตระหนกและตกใจเพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ไป ในจุดที่มีการระดมยิงนะครับแล้วก็เป็นตำบลกระสุนตกของ ทหารกัมพูชานะครับก็ไปอยู่ในพื้นที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ก็เข้าใจทางทหารบอกว่าพี่ครับผมขอว่าอย่างนั้นนะครับขอ ไม่ให้ถ่ายทำคลิปไม่ให้ไลฟ์สดไปอย่างนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยทางทหารแล้วก็ เป็นเรื่องความปลอดภัยของชาวบ้านเพราะว่าทาง ทหารของกัมพูชาถ้าเขารู้นะครับอาจจะใช้ปืนใหญ่เนี่ยนะครับระดมยิงเข้ามาก็จะทำความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็หน่วยทหารด้วยเหตุนี้นะครับก็เลย ไม่ถ่ายคลิปไม่ถ่ายภาพนะครับก็ได้จดจำภาพบรรยากาศแล้วก็ มาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับขณะนี้ก็ใกล้เข้าไปเหลืออีกประมาณสัก10 กิโลเมตรนะครับก็จะ ถึงตัวอำเภอพนมดงรัก นะครับแล้วก็จะ เข้าไปถึงใกล้กับปราสาทตะเมือนธมซึ่งเป็นพื้นที่อันตรายเป็นพื้นที่ที่ทหารของ กัมพูชากับทหารของไทยปะทะกันนะครับก็ขยับเข้ามา แต่ว่าเดี๋ยวจะหามุมเหมาะๆนะครับแล้วก็จะ ไปนั่งถ่ายทำ คลิปภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะครับขณะนี้ก็เข้ามาใกล้เข้ามานะครับก็เข้ามา ลึกทีเดียว พื้นที่ตอนนี้พี่น้องประชาชนนะครับสถานประกอบการบริษัทห้างร้านก็ปิดนะครับก็ปิด มีอะไรบ้าง ก็มีรถปิกอัพวิ่งมาอีกคันหนึ่งด้านหลังของผมก็มี น้องจอนนี่แฟมิลี่นะครับก็ได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่เหมือนกัน นะครับอันนี้วัดใหม่ นะครับก็ดูซิว่ามีประชาชน นะครับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ไหม เดี๋ยวเราอาจจะต้องใช้พื้นที่ใกล้ๆหมู่บ้านแถบนี้นะครับเป็น จุดที่รายงานข่าวเพราะว่าเข้าไปใกล้มากนะครับก็จะ อันตราย แต่ว่าก็ขยับไปอีกนิดนึง นะครับ เมื่อสักครู่ก็นะครับมีเสียงปืนดังตุ้ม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  บรรยากาศก็เหมือนอยู่ในสงคราม แล้วก็มีรถถังมีปืนใหญ่มีรถ EMC มีรถฮัมวี่ นะครับก็ วิ่งสวนกันไปสวนกันมาบรรยากาศก็คือบรรยากาศของสงครามจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆอาจจะเข้าไปที่แนงมุดนี่แหละนะครับไม่เข้าไปลึกกว่านี้ นะครับเส้นทางที่ผมกำลังวิ่งอยู่นี้คือเส้นทาง สาย สระแก้วกรุงเทพนะครับอันนี้ก็บอกเส้นทางก็ไม่เป็นไร ก็ถนนก็ไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ ใกล้พื้นที่นะครับถึงหมู่บ้านข้างหน้าเนี่ยก็จะยึดพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ เป็น ที่พักพิงแล้วก็ รายงานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเราจะไม่ไปสร้างความลำบากใจให้กับหน่วยทหารในพื้นที่นะครับแต่ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ ก็เข้ามาใกล้แล้วนะครับก็ถือว่าใกล้สุดๆแล้วแหละ ห่างประมาณ ไม่เกิน10 กิโลเมตรประมาณนี้นะครับก็กราบนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร
หลังจากที่สถานการณ์การสู้รบที่มันเกิดขึ้นเมื่อวาน พระอาจารย์แล้วก็ ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงครับพระอาจารย์
ตอนนี้ชาวบ้านก็อพยพไปศูนย์อพยพหมดแล้ว
ครับ
ก็เหลือแต่พระในวัดไม่รู้ว่าจะไปไหนเพราะมันอยู่ในช่วงเข้าพรรษา
ครับ
ทีนี้ก็หมาในวัดก็เยอะจะไปก็สงสาร
อ๋อ ครับ
<laughs> ไม่มีใครดูแล
อ๋อ
ทีนี้ก็โยมในหมู่บ้านไม่ไป
ครับ
ก็มาหาที่พึ่งในวัดก็อาตมาก็ไม่รู้จะทิ้งโยมไปยังไงทิ้งพระไปยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้
ครับพระอาจารย์ ครับพระอาจารย์
ก็น่าจะปลอดภัยดีอยู่
ครับก็ดูแล้ว นะครับสภาพของ อุโมงค์หลุมหลบภัย ก็มีความมั่นคงก็มีความแข็งแรงดีเนาะพระอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่เจริญพร
ครับทีนี้ มันมีบางช่วงที่ผม เคยอยู่ในช่วงของสงคราม นะครับก็ ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องกังวลให้มาก วิธีการฟังเสียงนะครับเวลาถ้าทางฝักฝั่งของ เขมรเขายิงเนี่ยเสียงปืนใหญ่มันจะดังกึ้มกึ้มกึ้ม จากนั้นมันจะมีเสียงดังฟิตฟิตฟิตมาถ้าได้ยินเสียงดังฟิตฟิตแล้วมันมาเงียบอยู่บนเหนือศีรษะเนี่ยมันจะตกลงในรัศมีประมาณไม่เกิน300 เมตร แต่ถ้ามันฟิตฟิตฟิต ถ้ามันเลยไปเนี่ยมันจะไม่ร่วง อันนั้นเป็นข้อคิดเพราะว่าอยากให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลมาก นะครับก็มีความเป็นห่วงแล้วผมก็จะนั่งเล่นอยู่กับ พระอาจารย์กับยายนี่แหละก็จะนั่งเล่นฟังเสียงปืนไป
จ้ะ
นะครับอยากฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็ผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องไหมครับผม
ก็โยมที่ไปในเมืองก็ดีแล้ว
ครับ
ได้ไปอยู่ในสถานที่พักพิงที่มีคนดูแล ก็ดีกว่าอยู่ในชายแดนอยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าเหตุการณ์ไม่รู้จะมาลงจุดไหนบ้างอะไรบ้าง
อ๋อมีความกังวลเยอะ
ใช่ใช่ใช่
មានអី ហូប
ก็ขอบคุณโยมทุกท่านที่โทรมาถามโอ้หลายสายมากทั้งทายกทายิกากรรมการวัดชาวบ้านที่รู้จักใกล้เคียง
ครับ ครับ
ยังสบายดีอยู่ยังไม่ได้ไปไหนยังอยู่ที่วัด
ครับ อ๋อ
ทีนี้ก็ยังปลอดภัยดีส่วนโยมที่อยู่ศูนย์อพยพก็ไม่ต้องมาเด้ออยู่ที่นั้นก่อน
ครับ อ๋อ
ส่วนอาตมาเป็นพระจะหนีไปก็ลำบากในช่วงเข้าพรรษา
ครับ
ขอบคุณทุกท่านให้
ចាប់តែ មានអុយ ហូប
อืม
ดูแลสุขภาพด้วยการ
ហើយ មិនមាន อะไรกินไม่มีอะไร
ครับ ครับแล้วเรื่องพวกอาหารการกิน
ไม่มีเลย
ลำบากไหม
ไม่มีเลย
ตอนนี้ลำบาก
ใช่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 
นะครับ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับพี่น้อง FC ลุงนนท์นะครับขณะนี้ลุงนนท์อยู่ที่ว
วัดแนงมุดั
ดแนงมุด
ชายตำบล
ตำบลแนงมุด
อำเภอกาบเชิง
อำเภอกาบเชิงของจังหวัดสุรินทร์
เจริญพร เจริญพร
นะครับผมก็จะอยู่กับพระอาจารย์จนถึงช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องท่านใดที่อยากจะ สนับสนุนในเรื่องของน้ำดื่มนะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งแต่ว่าเอามาส่งให้เนี่ยก็คงจะไกลนะครับก็เป็นเรื่องของปัจจัยนะครับ ถ้าพี่น้องได้ฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผมจะอยู่กับพระอาจารย์ พี่น้องท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเนี่ยนะครับก็ สนับสนุนเข้ามา ที่เบอร์พระอาจารย์ได้เลย
เจริญพรเจริญพร087
อันนี้คือหมายเลขโทรศัพท์
ใช่ใช่ใช่
087
964
964
5807
5807
เจริญพรเจริญพร
อีกครั้งหนึ่งครับ
087 964 5807
ครับหมายเลขบัญชีแหละครับพระอาจารย์บอกได้เลย
โอ้บัญชีไม่ <laughs> ให้เขาโทรมาให้เขาโทรมา
อ๋อให้โทรมานะครับให้โทรมาประสานพระอาจารย์ก็ได้ขออนุญาตเดี๋ยวไปขึ้นคลิปแป๊บหนึ่งก็จะอยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
เจริญพร
นะครับโอ้ขอกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์นะครับหลบลี้หนีภัยอยู่ด้วยกันเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ห่างจากชายแดนกี่กิโลเนี่ย
ประมาณ10 กิโลได้ 10 กิโลเจริญพร
10 กิโล เป็นพื้นที่ตำบลกระสุนตกพอดี
นั่นแหละประมาณนั้น
<laughs> พื้นที่เป้าหมายพอดี นี่ครับคือภาพอุโมงค์หลุมหลบภัยนะครับหลวงพ่อฝากอะไรถึงญาติโยมไหม ฝากอะไรไหม
ไม่มีอะไรจะฝากครับ
แล้วไม่มีอะไรจะฝากกลัวไหม
กลัวก็เรื่องกลัวมันก็กลัวอยู่
กลัวอยู่
ขอให้คนไทยชายแดนตลอดแนวชายแดนเนี่ยปลอดภัยกันทุกคนทั้งตำรวจทหารนะ
โอ้เสียงปืนใหญ่ลงตลอดพี่น้อง
ไป
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันผมก็จะอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่ ข้าวเที่ยงกินกันหรือยัง
ยัง
ยังใช่ไหมมีกี่คน
ตอนเช้าก็ยังไม่ได้ชั้นเลย
อ้าวยังเหรอ
ยัง
ข้าวเช้าก็ยังไม่ได้ฉันอ้าวเดี๋ยวจะดูว่า ป้ามีกี่คนป้าเช็คเดี๋ยวคนละกล่องคนละกล่องเดี๋ยวผมจัดการเองมื้อนี้นะครับของพระอาจารย์ด้วยนะมีแหล่งซื้อไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวขับรถไปซื้อ นะครับคุณป้าเช็คนะเอาทุกคนเอารวมทั้งลูกเด็กเล็กแดงพระอาจารย์ด้วยพระสงฆ์ด้วยที่นั่งอยู่เนี่ยทั้งหมดเดี๋ยวผมจัดการให้เลย นะครับเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยแล้วก็แนะนำว่าไปซื้อตรงไหนถ้าสามารถนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซื้อได้ก็ไปถ้าไปไม่ได้เดี๋ยวผมเอารถยนต์ผมไปซื้อ โอเคครับพระอาจารย์ครับ
ไม่รู้ไปซื้อตรงไหน
ไม่เป็นไรเช็คคนก่อนว่าใช้กี่กล่องกี่อะไรเดี๋ยวผมออกไปซื้อให้
ไปซื้อหรอก
ครับผมครับเดี๋ยวจัดการให้
แต่บ้านไม่กล้าไปซื้อ
ชาวบ้านไม่กล้าไปไหนเลยเนี่ยนะครับสภาพความเป็นจริงเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมครับครับ ครับพระอาจารย์